เธอคนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ป่วยเป็นไข้หวัดบวกกับการใช้เสียงเยอะจึงทำให้ต้องเข้าพบคุณหมอสำหรับสาวน้อยแรปเปอร์มิลลิครับที่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วส่วนเรื่องผลงานเพลงนะที่ทางค่าย 88 Rising ของญี่ปุ่นชวนไปร่วมงานก็บอกว่ามีความคืบหน้านะใกล้จะได้ฟังกันแล้วด้วยก็ขอให้อดใจรอกันสักหน่อยนึงและเมื่อ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธออายุครบ 18 ปีโดยวันเกิดที่ผ่านมามิลลิก็บอกว่าก็ได้ช้อปปิ้งของขวัญให้กับตัวเองแล้วก็ปลื้มใจมากที่แฟนคลับก็ส่งคำอวยพรมาให้ในปีนี้รวมถึงของขวัญก็ส่งมาอีกด้วย
อย่าเขินจ้าอย่าเขินจ้า
จริงๆส่วนใหญ่ก็ซื้อให้ตัวเองค่ะแบบว่าเอาเงินมาละลายเล่นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบนานๆทีจะซื้อของให้ตัวเองแต่ว่าน่ารักมากเลยปีนี้มีแฟนคลับส่งของขวัญมาให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเยอะมากเลยแบบเขาส่งมาให้เป็นกระบุงเลยแล้วหนูแบบว้าวน่ารักจังอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ได้เป็นอะไรจากแฟนคลับ
เขาเห็นหนูชื่อมินนี่เขาเลยไปกว้านซื้อของที่เป็นมินนี่มาให้หนู น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็แบบเป็นขนมที่หนูชอบเขาก็มาถามว่าหนูชอบทานอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบหาซื้อมาให้ส่งมาจากต่างจังหวัดเลยค่ะแบบน่ารักมากขอบคุณจริงๆ
ถามถึงอัปเดตอาการสุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างเส้นเสียงเราตอนนี้กลับมาเป็นปกติหรือยัง
จริงๆแล้วสุขภาพอะ <laughs> คือหนูเห็นข่าวแล้วหนูก็ตกใจมากเลยมันเหมือนหนูป่วยเป็นอะไรสักอย่างโรคร้ายแรงแต่จริงๆแล้วหนูแค่เป็นหวัดเฉยๆค่ะเพราะว่าหนูแบบว่าใช้เสียงเยอะแล้วแบบคุยกับเพื่อนแล้วมันแบบโฮโชโฮโฮอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบ มีปัญหาที่เสียงอะไรเงี้ยค่ะจริงก็ไม่ได้ป่วยอะไรมากแต่ว่าหลังจากนี้คงต้องดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นเรื่องเสียงอะไรเงี้ยค่ะ
ถามถึงเรื่องโปรเจกต์เพลงนิดนึงกับค่าย
ค่ะ
88 Rising เนาะตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
อ๋อค่ะ หนูบอกไม่ได้อะค่ะ <laughs> หนูไม่รู้ต้องรอติดตามกันเท่านั้นเลยนะแล้วก็ คาดว่าก็คงจะมีอะไรให้หลายๆท่านได้ชมกัน คิดว่าเอ๊ะไม่รู้เราใบ้ได้ไหมว่าเร็วๆนี้ อ่ะเร็วๆนี้แล้วกัน soon <laughs>
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ